คนนี้ของจริง โค้ช ไอ บี เค ชี้พรพรรณกำลังครอบงำวงการวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รอบ สาม ซึ่ง ไอ บี เค อันโทสแพ้พิงค์สไปเดอร์ที่นำมาโดยคิมยอนคยองซุปเปอร์สตาร์อดีตหัวเสาทีมชาติเกาหลีใต้ไปแบบสุดมัน สองถึงสาม เซต ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม และ สิบหกถึงสิบแปด ส่งผลให้พิงค์สไปเดอร์เก็บเพิ่มเป็น สามสิบห้า คะแนนแซงขึ้นจ่าฝูงได้สำเร็จขณะที่ ไอ บี เค อันโทสเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสาม คะแนนรั้งอันดับ สี่ ของตาราง หลังจบเกมคิมโฮชุนเฮดโค้ช ไอ บี เค อันโทสออกมาพูดถึงฟอร์มโดยรวมของทีมพร้อมบอกชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์เซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงไทยกำลังครอบงำวงการวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้โดยระบุว่าถ้าการเสิร์ฟและรับดีพรพรรณก็จะเฉิดฉายณตอนนี้เรายังขาดความแม่นยำเล็กน้อยผมไม่คิดว่าพรพรรณจะถูกตัดสินไม่ทางใดก็ทางหนึ่งกองหน้าของเราต้องตีได้แม่นกว่านี้ เซตเตอร์ต้องโยนบอลเก่งคุณแค่ต้องโยนบอลให้ดีเท่านั้น ดังนั้นเซตเตอร์ที่ดีคือคนที่เซตบอลที่ตัวรุกชอบ นอกจากนี้คิมโฮชุนยังยอมรับว่าพรพรรณเป็นมือเซตที่กำลังครอบงำวอลเลย์บอลลีกเกาหลี โปรแกรมต่อไป ไอ บี เค อันโทสมีคิวพบกวางจูเปปเปอร์แบงค์ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา